พี่น้องครับ กรรมตามทันแล้วครับล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้เอาจริงแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่นักศึกษาชาวเกาหลีใต้ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาทรมานจนเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม ความเดือดดาลของรัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ได้หยุดแค่การเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเท่านั้น แต่กำลังจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ซึ่งอาจหมายถึงการส่งตำรวจของตัวเองเข้าไปลุยถึงถิ่นพนมเปญนี่คือความอัปยศระดับชาติที่ตระกูลฮุนเซนกำลังเผชิญ และมันคือผลพวงโดยตรงจากการที่พวกเขาเลือกที่จะมาเป็นศัตรูกับประเทศไทย ยกที่หนึ่งโศกนาฏกรรมจุดไฟแค้น เรื่องนี้ถูกเปิดโปงขึ้น เพราะโศกนาฏกรรมน่าสมดใจของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปี ชื่อพักมินโฮ น้องถูกหลอกให้ไปทำงานที่กัมพูชา แต่สุดท้ายกลับถูกลักพาตัวไปขังไว้ที่นิคมสแกมเมอร์ และถูกบังคับให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อเขาขัดขืนจึงถูกทรมานอย่างทารุณจนเสียชีวิต พี่น้องฟังไม่ผิดนะครับ ในใบมรณบัตรระบุสาเหตุการตายว่า ภาวะหัวใจหยุดเต้น จากการถูกทรมานและความเจ็บปวดอย่างรุนแรง แถมแก๊งอาชญากรยังโทรไปเรียกค่าไถ่จากครอบครัวเขาอีก ห้าสิบ ล้านวอน หรือประมาณล้านกว่าบาทไทย เหตุการณ์นี้สร้างความโกรธแค้นให้กับคนเกาหลีใต้ทั้งประเทศ และรัฐบาลของเขาก็ไม่ปล่อยผ่าน นี่คือจุดที่เกมเปลี่ยน รัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ เปิดแผลด้วยการเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเป็นการส่วนตัว ซึ่งในทางการทูตถือเป็นการประท้วงที่รุนแรงและเป็นการตบหน้าครั้งใหญ่ มันคือการยื่นคำขาดว่าต้องมีการดำเนินการที่รวดเร็วและเป็นรูปธรรม เพื่อกำจัดแก๊งออนไลน์สแกม พร้อมกันนั้น เกาหลีใต้ยังยกระดับคำเตือนการเดินทางสู่กรุงพนมเปญทันที ยกที่สอง การสั่งการขั้นเด็ดขาดและไม่ไว้ใจ พอถูกประท้วงแล้วยังมึน เกาหลีใต้จึงปล่อยหมัดฮุกซ้ายตามมาติดๆ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีแจมิยอง สั่งการให้ใช้มาตรการทางการทูตอย่างเต็มที่ และทิ้งท้ายด้วยประโยคสุดอันตรายว่า พร้อมที่จะใช้มาตรการเพิ่มเติมหากจำเป็น คำพูดปลายเปิดที่น่าขนลุกนี้ ถูกขยายความโดยสมาชิกสภาท่านหนึ่งที่กล่าวอย่างชัดเจนว่า แทนที่จะพึ่งพาช่องทางการทูต เกาหลีใต้ควรส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจของตัวเอง และประสานความร่วมมือกับอินเตอร์โปล นี่คือการไม่ไว้หน้ารัฐบาลฮุนเซนอย่างสิ้นเชิง เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า เราไม่เชื่อใจให้ตำรวจของคุณจัดการอีกต่อไปแล้ว เราจะส่งคนของเราเข้าไปลุยเอง แน่นอนครับ ว่ารัฐบาลกัมพูชาจึงต้องร้อนรนและรีบจัดฉากส่งตำรวจไปจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทันที ราวกับว่าจริง ๆ แล้วก็รู้แหล่งอยู่แล้ว แต่แค่ไม่เคยคิดจะจับกุมกันแน่ ยกที่ สาม เสียงโห่จากประชาคมโลก การดำเนินการของเกาหลีใต้ไม่ได้เพียงแค่หมัดเดียวที่ถูกปล่อยออกมา แต่มันคือเหมือนเสียงระฆังที่ทำให้คนดูทั้งโลกหันมามอง และพบว่ากัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศยากจน แต่คือศูนย์กลางอาชญากรรมระดับโลก องค์การนิรโทษกรรมสากล Amnesty International ได้ออกรายงานฉบับประวัติศาสตร์ที่แฉว่าในกัมพูชามีนิคมสแกมเมอร์เช่นนี้อยู่อย่างน้อย ห้าสิบสาม แห่ง ผู้รอดชีวิตเล่าว่าพวกเขาถูกขังในฝันร้าย ถูกซื้อขายราวกับสิ่งของ ถูกทุบตีและช็อตด้วยไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุด รายงานฉบับนี้ชี้เปรี้ยงเลยว่า รัฐบาลกัมพูชามีส่วนรู้เห็นเป็นใจ และเพิกเฉยโดยเจตนาต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้น นอกจากนั้น สหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรเจ้าสัวและบุคคลระดับสูงในกัมพูชา ที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับตระกูลฮุนเซน โทษฐานมีส่วนพัวพันกับเครือข่ายค้ามนุษย์เหล่านี้ ขณะที่ประเทศอื่นๆในเอเชียก็ต้องวิ่งวุ่นเข้าช่วยเหลือพลเมืองของตนเองที่ถูกหลอกเป็นทาสนับร้อยนับพันคน ตอนนี้ภาพชัดเจนแล้วครับ กัมพูชาในสายตาชาวโลกได้กลายเป็นรัฐนอกคอกที่นานาชาติรังเกียจไปแล้ว ยกที่สี่กรรมการจับแพ้ฟาวเพราะหาเรื่องผิดคน พี่น้องอาจจะสงสัยว่าอะไรที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกเปิดโปงออกมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้คำตอบที่น่าขันที่สุดก็คือความผิดพลาดของระบอบฮุนเซนเองที่เลือกที่จะมาหาเรื่องประเทศไทย พวกเขาอยากให้โลกหันมามอง แต่สิ่งที่โลกเห็นกลับไม่ใช่ประเทศไทยที่เป็นผู้รุกราน แต่เป็นระบอบการปกครองที่เน่าเฟะจากภายในของกัมพูชาเอง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นั้นแน่นแฟ้นมายาวนาน คนเกาหลียังจำบุญคุณที่ทหารไทยเคยส่งกำลังไปช่วยในสงครามเกาหลีได้เป็นอย่างดี การที่พลเมืองของเขาต้องมาจบชีวิตอย่างน่าสลดใจในดินแดนที่ปกครองโดยระบอบอันธพาลแบบนี้ จึงเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้ยอมรับไม่ได้ และการเอาจริงของเกาหลีใต้ครั้งนี้ ก็เหมือนเป็นการช่วยประเทศไทยเราเช็คบิลไปในตัวด้วย พี่น้องลองนึกภาพอนาคตที่น่าสยดสยองของกัมพูชาดูนะครับ ที่ผ่านมาอาจจะมีแค่ทหารไทยที่ต้องคอยรับมือกับพวกเขาที่ชายแดน แต่หลังจากนี้อาจจะไม่ใช่แค่ไทย อาจจะมีตำรวจเกาหลีใต้ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จากอเมริกา หน่วยสืบสวนจากมาเลเซียและไต้หวัน ทยอยส่งคนเข้าพนมเปญเพื่อตามล่าอาชญากรและปกป้องพลเมืองของตัวเอง มันคือความน่าละอายและไร้ศักดิ์ศรีขั้นสูงสุดของรัฐบาลประเทศหนึ่ง ที่ไม่สามารถแม้แต่จะรักษาความปลอดภัยในบ้านของตัวเองได้ จนคนอื่นต้องส่งคนเข้ามาจัดการแทน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ยุทธวิธีปั้นน้ำเป็นตัว แสดงละครตบตาชาวโลก มันใช้ไม่ได้ผลในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถึงกันหมด เวรกรรมที่พวกเขาเคยก่อไว้กับไทย บัดนี้ได้ย้อนกลับมาสนองพวกเขาเองอย่างรุนแรง แต่เป็นการสนองกลับจากประชาคมโลกที่เริ่มเอืออารากับพฤติกรรมของพวกเขา บทสรุป โดยสรุปนะครับ วงล้อมระหว่างประเทศกำลังบีบเข้ามาทุกขณะ ฟางเส้นสุดท้ายคือโศกนาฏกรรมของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในนิคมสแกมเมอร์ของกัมพูชาทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ทนไม่ไหว ต้องเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างรุนแรง องค์การระดับโลกอย่าง Amnesty International ต้องออกมาแฉว่ากัมพูชามีศูนย์กลางค้ามนุษย์แบบนี้อยู่ และรัฐบาลก็มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ สิ่งที่น่าสนใจที่สุด คือการที่โลกตาสว่างในครั้งนี้ มันเป็นผลโดยตรงมาจากการที่กัมพูชาเลือกที่จะหาเรื่องประเทศไทยเราเอง การยั่วยุที่ชายแดนทำให้ประชาคมโลกหันมาสนใจ และเมื่อพวกเขาเริ่มขุดคุ้ย ก็ได้พบกับความจริงอันโสมมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังระบอบฮุนเซน ตอนนี้สถานะของกัมพูชาได้เปลี่ยนจากเหยื่อที่น่าสงสาร กลายเป็นรัฐนอกคอกที่ทั่วโลกรังเกียจ และความเห็นใจที่เคยได้รับกำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นบทลงโทษในเร็วช้านี้ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ หากชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ